เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ ไม่เคยไปมัลดีฟส์ ไปครับ มัลดีฟส์ ครั้งแรกตื่นเต้น
ไอ้นี่ที่ขี้กลัวไปไหนก็ไม่รู้ ซีเพนก็กลัว ฉลามวาฬก็กลัวปลาโลมาก็กลัวกลัวอะไรกันนักหนาอะไรก็ตามที่มันกินไม่ได้มันจะกลัวครับ
ตอนนี้นะผมอยู่ที่สายการบินบางกอกแอร์เวย์ครับไปเที่ยวมัลดีฟส์ครับผมแต่ว่าเราไม่ได้ไปคนเดียวนะเดี๋ยวมีแดนตามมาด้วยเดี๋ยวผมขอรีบเช็คอินก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ หิวข้าวเราบินไปมัลดีฟส์อะก็ต้องนึกถึงบางกอกแอร์เวย์ป่ะมาฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันมาสวัสดีนะครับ
ได้เลยนะคะ
โอ้โหลดได้เลยใช่ไหมครับไปไป <laughs> คนอื่นกระเป๋าดี เป็นไงครับผม
อันนี้ข้างในเป็นอะไร
ขนม <laughs> เขินเลย เอาแหละครับ ดูดิไปมัลดีฟส์เรากิโลเป็นไง กระเป๋า14โลกว่า อันนี้ของเจน14โล4แล้วดูผู้ชายกับผู้หญิงไหนจะหนักกว่ากันอันนี้ของผม หมดครับ17โล8ว่ะ ของผมเยอะกว่า
เอาอะไรไปบ้างเลย
หนักกางเกงใน เกงในหนักมาก
จริงหรือเปล่า
พูดเป็นเล่น
ค่ะไปมาเล่เรียกขึ้นเครื่องตอน 10 โมงนะคะ
แบบนึงนะครับ
gate ยังไม่ออกเดี๋ยวรบกวนเช็คด้านในอีกทีนึง
ผมสงสัยนิดนึงครับผมขอถามแบบไม่อายครับไม่เคยไปมัลดีฟส์ครับตกลงมัลดีฟส์มันประเทศอะไรครับ
ค่ะ มาดีมาดี ไม่ได้มาดี
เป็นประเทศมัลดีฟส์นะใช่ไหมฮะ แต่ก็ผมว่า <laughs> ผม search แล้วมันไม่ขึ้น <laughs> ขอบคุณครับไปฮะเราไปมัลดีฟส์กันดีกว่า ไปเป็นครั้งแรกในชีวิตครับไม่เคยไปมัลดีฟส์เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปบนเครื่องเดี๋ยวเข้าไปหาอะไรกินเล็กน้อยเดี๋ยวไปบนเครื่องเลย ตอนนี้ผมกินของที่เราไปเนี่ยประมาณเนี่ยเก็บไปกี่รอบแล้วไม่รู้ไปเดี๋ยวเราไปกินบนเครื่องต่อฮะ ใกล้กินจะใกล้เวลาออกแล้วแหละ มัลดีฟส์ ไปครับ เชิญครับ อาหารที่เตรียมบนเครื่องมาเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะเขาเตรียมมาให้
เขาเตรียมไว้ให้หรอก
เยอะไม่เยอะก็กินให้หมดเครื่อง
เห็นไหมบอกแล้วที่นั่งก็ดีบริการก็ดีเดี๋ยวมาดูอาหารเดี๋ยวรอก่อนก็จะมีพวก appetizer มันก็จะมีแบบสลัดผักย่างไก่รมควันอะไรเงี้ยผลไม้ตามฤดูกาลหรือว่าไก่ย่างไก่เทริยากิและข้าวผัดมัสมั่นเนื้อและข้าวหอมมะลิอันนี้จะเจนสั่งไป แต่ดูเจน เยอะเลยนะเต็มเลยนะของหวานของคาวผมก็สั่งไปประมาณหนึ่งเลยนะอันนี้เรามีทั้งมัสมั่นเนื้อเป็นไก่เทริยากิแล้วก็มีนี่สเต็กปลาโอ้ยเชี่ย
โอ้โห
โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมวะ
คนอื่นเขากินกันจานเดียวไอ้นี่เล่นสั่งทุกเมนู
กินเลยครับ ดูเนื้อน่ากินนะ โคตรดี ดีด้วยนะ ดีอ่ะ คนดูดีจริงๆครับ ไหนครับ เอาจริงๆนะยังไม่ถึงมัลดีฟเลยนะ แล้วเขาได้บอกว่าที่มัลดีฟเนี่ย ที่ผมจะไปพักอะบุฟเฟ่ทั้งวันนะ ทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารผมนั่งคิดเลยว่าแบบต้องเป็นทริปตัวแตกหลายคนอ่ะเวลามาเที่ยวมัลดีฟเนี่ยอินกับบรรยากาศสวยๆของทะเลมัลดีฟเดี๋ยวผมพาไปดูด้วยว่าอาหารที่นู่นเป็นไงห้องพักเป็นยังไงด้วยไป เยี่ยมเลยนะ ไปครับ อันนี้เราจะไปพักกันที่นี่
ได้
ที่นี่แต่เราก็ต้อง seaplane ไป
ถูก
ทำไมต้อง seaplane อันนี้ให้ขอความรู้สักหน่อยดิ
คือถ้าสมมติว่าโรงแรมหรือว่าเกาะหรือว่ารีสอร์ทที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเราสามารถไปแบบสปีดโบ๊ทได้แต่ไฮไลท์มันคือต้อง seaplane คือถ้า seaplane เนี่ยคือมันจะบินแบบไม่สูงมากแล้วเราจะเห็นวิวแบบที่แบบที่อื่นไม่มีทางเห็นได้ในโลกนี้มีที่นี่ที่เดียวจริงๆก็มีหลายๆโรงแรมที่นั่งเรือไปได้แต่เอาง่ายๆว่า
อ๋อ ถ้า seaplane มันก็ได้บรรยากาศ
seaplane ได้ seaplane ได้มันจะสุด
เขาเรียกว่าเก็บประสบการณ์
ไม่แล้วเดี๋ยวเก็บประสบการณ์ไม่พอเก็บหน้ามึงด้วยกูว่าหน้ามึงขี้กลัวแน่เมียมึงบอกกูแล้วเมียมึงบอกกูแล้วหน้ามึงขี้กลัวเหงื่อออกแน่นอน
แต่ว่า
บอกนะ ว่ากูพูดเลย
เป็นไง
สิ่งเดียวที่กูไม่กลัว
คือเมีย มึงอ่างงี้ทิ้งขี้ให้กูพูดคือเมียครับคือเมีย
ไม่ใช่ อาหาร
อ๋อ
เบาไปเดี๋ยวเราไป seaplane Seaplane ครับ
กินไม่หยุดเลย
เขาบอกแล้วว่าทริปตัวแตก ขึ้นไปจากนี่ไปถึงสอดเนี่ยประมาณ 30 นาที ครั้งแรกตื่นเต้น
ไอ้นี่ที่ขี้กลัวไปไหนก็ไม่รู้ seaplane ก็กลัว ฉลามวาฬก็กลัวปลาโลมาก็กลัวกลัวอะไรกันนักหนา อะไรก็ตามที่มันกินไม่ได้มันจะกลัวครับ เครื่องบินกินไม่ได้ กลัว
ขึ้นมา
อยู่บนเครื่องมึงก็ยังแดกอีกครับ
ถึงแล้วฮะ
เป็นไง ครั้งแรก
มึน รีบขึ้นก่อน โอ้แต่ทะเลสวยมากฮะ Thank you.
You can go to the
ขอบคุณครับดีมาก แต่รู้อย่างเดียวว่าแซนด์วิชหมดครับ วันนี้เราอยู่ในโรงแรมนะฮะแต่เราจะเดินทางไปห้องพักครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องพัก เขาบอกว่าตรงเนี้ย4 โลเลยนะ เขาแบบใหญ่เป็นระดับต้นๆของมัลดีฟส์เลย
We hide glass bottles around the island, and it has message inside. So if you find the bottle, you can win a prize.
คือรู้เรื่อง
รู้ดิ
Good afternoon.
เฮ้ย
เขาบอกว่าตะกี้ปอดเกี่ยวกับเรื่องกีฬาเวลาฟังอังกฤษไม่ยากครับ จับประโยคหลักให้ได้ แค่นั้นแหละ ที่เหลือตีความเอาเอง
Every day we have complimentary and chargeable yoga.
เริ่มรัวเริ่มงง
And we have Bali Pool. This is pool number 1 with lunch.
สระว่าย น้ำ
And here we have Mix, our international buffet.
นี้เป็น
อ๋อ
And this is our kids club.
บุฟเฟ่ต์ international ด้านนี้ โอ้โหจับประโยคให้ออกครับ ถ้าเขาไม่รัวโอเค
And here we have badminton courts, and we have,
แบดมินตัน
yes, we have, you want to take nice video? Put here now.
โอ้ สวยถึงแล้วท็อปข้างหน้าไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องฮะขอชมบรรยากาศก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูห้อง ถึงแล้วครับผมสวยมาก คือบรรยากาศสุดจริงๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องพักฮะตอนนี้มันมีลมเข้ามาห้องพักหลบลมก่อนคือลมแรงลมแบบสวยมากเข้ามาครับผม นี่เข้ามาฮะด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับผมเป็นเคาน์เตอร์บาร์มานะฮะแล้วก็เจอเตียงเลยครับ โผล่มาเจอเตียงใหญ่ๆ เตียงแล้วก็โต๊ะทำงานเลย แล้วก็เป็นโซฟาห้องคือจะบอกว่าสุดมากๆเลยนะบรรยากาศคือเจ๋งจริงๆมาทำโอ้โหห้องน้ำนี่คือเจ๋งมากนะมีโต๊ะเครื่องแป้งลองคิดดิเราอาบน้ำแบบ shower แล้วก็แบบคุณมายืนตรงจุดผมครับแล้วคุณจะเห็นแบบ โอ้โห แล้วก็มีแบบเป็นบ่อแบบเอาไปแช่จากซีบรรยากาศคือจริงๆผมว่าดีมากๆนะครับแล้วก็บอกเลยว่าตอบโจทย์ นี่ คือออกมามันจะเป็นแบบที่นั่งชิลเห็นไหมชิลๆเลยบรรยากาศดีมากนะครับที่ลักซ์เนี่ยนะแล้วเดินมาเรื่อยๆครับเดินมาเรื่อยๆ มันจะเป็นแบบเตียงแบบนี้อันนี้บางคนเขามานั่งแบบชิลๆมองบรรยากาศทะเล คือบรรยากาศคือมีแต่ทะเลเลยครับเราจะเห็นแต่ทะเลอย่างเดียวต้องบอกนะที่ลักซ์เนี่ยครับผมที่ผมมาเนี่ยคือตอบโจทย์เรื่องอาหารมากตลอดเวลาระยะเวลาเนี่ยครับทั้งวันตั้งแต่เราตื่นยันนอนเนี่ยเรากินได้ไม่อั้นทั้งวันเนี่ยคือสิ่งหนึ่งนะครับเป็นแพ็กเกจที่แบบจ่ายครั้งเดียวจบแล้วรู้สึกว่ามันไม่ต้องมาแบบเสียยิบยิบย่อยแล้วใช่ป่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมอย่างอื่นเช่นดำน้ำดูฉลามวาฬสนามแบดมินตันมีเยอะอะฟิตเนสมีสระว่ายน้ำที่แบบ ดูพระอาทิตย์ตกแบบสวยมากจากใจนะคนที่แบบมาเที่ยวที่ลักซ์เนี่ยหรือว่าบินมามัลดีฟส์นะครับลักซ์เขาบอกว่าเป็นหนึ่งรีสอร์ทที่ใหญ่ค่อนข้างจะเป็นระดับต้นๆของมัลดีฟส์เลยเพราะฉะนั้นครับทั้งความสวยกิจกรรมเยอะหรือว่าอาหารเนี่ยเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมขอไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวผมถ่ายอาหารให้ดูสักมื้อหนึ่งแล้วกันเขามีอาหารหลายอย่างมากนะจะเป็นแบบ นานาชาติอาหารหลายๆอย่างเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าอาหารที่เนี่ย บุฟเฟ่ต์เป็นไงไปครับเดี๋ยวเราขอไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราไป ดูกันว่าอาหารที่เนี่ยมีอะไรกินบ้างนะฮะไปฮะ ผมบอกนิดนึงว่าวันนี้ คือยอมรับนะมันเป็นมัลดีฟครั้งแรกพอเป็นมัลดีฟครั้งแรกเว้ยมันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างวันนี้ มัน perfect หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นที่พัก อันนี้ยอมรับเลยนะ
ว่าไป
Facility
ทุกอย่าง
กิจกรรมทุกอย่างที่รักเรามาเนี่ย perfect หมดเรามาถึงอาหารตอนนี้น้ำ
อ่ะ
Can you recommend us please?
ซุปมี2 อย่าง มีให้แนะนำให้หน่อย
โอเค can you recommend?
ครับไปเลยครับ
So this one normally, the local one, normally we not eat no spicy one.
Okay.
Should be always spicy.
This is mala.
มาล่ามาล่ามาล่ามาอันนี้แต่อันนี้หนีไม่พ้นนะ
Mala. What is this?
It's fish.
Fish
อ๋อ อันนี้ซุปปลาอันนี้ซุปหมาล่า
ซุปปลาปลา
Ah,
Can you say ซุปปลา
soup
ซุปปลา
ปลา
ซุปปลา
ปลา
โอเค fish soup.
ซุปปลา
Soup ปลา in China is not spicy, ปลา
Yeah, ปลา yeah ปลาซุปปลา How many kilos you have with pork and beef and fish and everything?
yeah ซุปปลา
How many kilos in kitchen? He eats a lot.
No problem. I can continue order from you.
เอาละครับ มีการท้า
Alright.
เขาบอกว่าอะไรเหรอ
กันแล้วฮะเขาบอก no problem กูมีของเยอะ
Chef.
มึงจะแดกเท่าไหร่ว่ามาเพราะนี่บุฟเฟ่
แม่ เขาอะบอกว่าเขามีเยอะแต่มึงถามว่ากูจะกินได้ไหม
But
เนี่ย
อันนี้น้ำจิ้ม ถั่ว
after other things, you just choose by yourself. You like, for example, you like peanut, you can put some peanut.
Okay.
You like more spicy, you can put some chili.
อันนี้
Yeah, anything you want
It's depend on you, right?
อันนี้
ก็คืออะไรก็ได้ที่พี่ชอบ
เอาเลยอะเอาเลย
อันนี้ถ้าเราชอบกินเผ็ดแล้วก็อย่างนี้
เฮ้ย
อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
อ่าใช่
เฮ้ย
Yeah, you can put พูดเลย
อ่า
เย้
เออ
โอเค
Please wait and see. We order more and more, please.
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะรอดูเราเนี่ยดูดิ
หมูเนี่ยน่าเป็นสันนอกคือไม่มีมันเลย
ไม่มีมัน
ใส่ไปเลย
นี่
สไตล์ เอ
มึง
อ ไอ้เหี้ยเอ้ยสไตล์คุณอะเนี่ยมาหมดแล้วส่งหมดแล้วส่งหมดแล้วส่งแล้ว
ไปแล้วฮะ ไปฮะ
เป็นไงมา
ไปฮะ รสชาติจริงมันก็คล้ายๆที่เรากินที่เมืองไทยนี่แหละไม่ได้ต่างแต่สิ่งที่ต่างแล้วทำให้มื้อนี้มัน
อ่ะ
perfect ขึ้นคือบรรยากาศรอบข้างที่เรานั่งกินมากับคนที่แบบไม่ใช่
คือเขาพยายามทำให้เข้ากับ คนหลาย ๆ ชาติที่มาเที่ยวที่
แล้วดูหมูสามชั้นครับ
เฮ้ย
อันนี้คืออย่างเด็ด
ของแท้เด้อ
อันนี้คืออร่อยมากครับ มันอยู่ในรายอาหารมีเยอะมาก
ยาก
มันฉ่ำนะ
ทีหลังไม่ต้องไปฮ่องกงละ
ทำไมอ่ะ
ไปนี่แทน
อร่อยนะ
เหมือนเลย
มันดีอ่ะอันนี้คืออันนี้ชอบส่วนตัวนี้ผมพูดความจริงนะเพราะเราจะไม่อวยเพราะว่าคนมาจะได้รู้ขนาดตอนที่เรานั่งรถมาเข้าห้องอ่ะ
อืม อืม อืม
พอแค่ขับผ่านพนักงานแค่รถกอล์ฟอะขับผ่านพนักงาน
เขาจะหันมาพูดว่า
คือตอนเย็น Good evening นี่ตลอด
อืมอืม
ทั้งที่ไม่ต้องทักก็ได้ปะ
ใช่ คนไทยจะคิดว่า อุ้ย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีทะเลอยู่แล้ว ทำไมต้องนั่งเครื่องบินมานั่งไกลเพื่อมาเที่ยวทะเลที่เหมือนบ้านเรา บ้านเราก็ดัง เราซื้อบริการพี่พีท เขาบอกว่ามาแล้วเหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่ใช่เพราะว่าทะเลที่สวยแต่เป็นบริการที่เราใช้ชีวิต
จริงๆทะเลเขาว่าบ้านเราก็สวย
บ้านเราติด top 10 อยู่แล้วพี่ของแท้
ถามว่าบ้านเราบริการดีไหมดีไม่ได้บอกไม่ดีแต่ว่า
ใช่
แต่นี่แม่งบุฟเฟ่ต์24 ชั่วโมง
อย่าง ซุปเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย ของแท้เด้อ ในร้านเนี่ยมันไม่มีแค่นั้น
จริงๆอ่ะห้องอาหารเขามีเยอะมากลิศ
มาก
ผมพาไปดูตั้งแต่ตรงนู้นเลยไหม
เยอะมากเยอะมากไป
ดูว่ามีอะไรนะผมก็ไม่รู้นะว่าห้องอาหารนี้ตอนมื้อนี้มันมีอะไรเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละอ๋อนี่เป็นขนมปังเป็นขนมหวาน
โซนนี้เป็นผลไม้
อันนี้เป็นขนมหวานเค้กดู
ขนมท้องถิ่นของที่นี่
อันนี้ก็เป็นโซนสลัดฮะ ผัดไทยและพี่คนนี้เป็นคนไทยมีแค่2คนเท่านั้นที่อยู่ที่รักมากี่ปีแล้วพี่6 ปีแล้ว
และผัดไทยคือหน้าตาแบบไทย original เลยนะ
ไม่ธรรมดา
ทุกคนถ้ามาเที่ยวแล้วกลัวว่าจะไม่มีน้ำจิ้มแจ่วกินหรือจะไม่มีน้ำจิ้มนี่มีครับที่นี่
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ซีฟู้ดครับผม
ซีฟู้ดครับ
ครับผม
รักตอบโจทย์แล้วนะฮะ
แน่นอน
แล้วขอพูดอย่างมีส้มตำปลาร้ามีหมดตำไทยมีหลายอย่างมากอะ เราจะไปจมอันเดียวไม่ได้ดิ มันชวนกิน
ดูปลาก่อนดูปลาก่อนดูความสดของปลาเขาก่อนดูปลาก่อน ดูเนื้อปลาทูน่าโห ดูกระทะเขา
เทปัน
อ๋อเป็นเทปันยากิเหรอ
ไฮไลท์อยู่นี่กำลังสับอยู่
นี่ อันนี้คือ
ห
หมูแดงอร่อยมาก
You can take it all
ไม่ มันร้อนไปมันร้อนไป
ร้อนไป
คีบใส่นี้นี่เหรอคีบใส่นี้
คีบ
อย่าเรียกเลยเรียกว่ากวาดแล้วกันฮะ
โอเค อร่อย
อร่อยจริง
ผมแนะนำอร่อยมาก มาดูตรงนี้ครับ
ดูข้างในมีอะไร
เนื้อเหรอ beef ดูหน้าเขา10 beef โอ้ยโอ้ยเนี่ย
อันนี้น่ะเป็นส่วนของทอดละ
ของทอด
ติ่มซำ
เฮ้ยของทอดก็น่ากินอันนี้เป็นผักเทมปุระ
แล้วก็นี่ติ่มซำ
ติ่มซำมีอะไรมั่ง ซาลาเปาหมู chicken
How can you say in
beef 30 chicken 10 beef ขนาดเราสั่งเยอะนะเขาดูแลเราดีมากตอนนี้เขาพูดว่าอะไรวะแดน
โอเค
no problem
ไม่ตอนนี้ไอเนี่ย problem
กูเริ่มมีปัญหากับข้อมือกูแล้ว
หนักมือ
แม่งเฮียเอาหมูมาโลนึงมั้งนี่ว่า
อันนี้ของเรานะดูย่าง
ใกล้ๆเลยสวย
อ้าวมา
10
Thank you
Thank you เห็นไหมน่ารักมากไปฮะอันนี้เปิดกระเพาะไปแล้ว
อืม
แต่จริงๆตอนแรกบอกว่าจะกินหลายๆจานใช่ป่ะ พอเห็นอาหารข้างในแล้วเฮ้ยกินหลายๆอย่างดิ
เออ
แต่หมูวันนี้คือทีเด็ดจริง
ของแท้เด้อ
หมูเนี่ยไม่ได้มีทุกโรงแรมในมัลดีฟส์นะครับ
เพราะว่า
ที่นี่เป็นประเทศที่ถือว่าเป็นประเทศมุสลิม เพราะฉะนั้นหลาย ๆ โรงแรมไม่มีหมู หรือแม้แต่แบบพวกแอลกอฮอล์หลาย ๆ ที่ก็ไม่มีนะจะต้องเป็นแบบที่เฉพาะเฉพาะนะครับ แต่ที่เนี่ยมีหมูทุกห้องอาหาร
First time in Maldives ของผมนะ ผมบอกเลยว่าผมแบบประทับใจเลยอะอยากกลับมาอีก
ต้องบอกกันนะ อันนี้คือมื้อที่สองเป็นคืนที่สองของเรานะ
ต้องบอกคือแรกผมไม่ได้เก็บภาพให้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่ามาวันแรกเหนื่อยมาก
เราเดินทางใช้เวลาต้องพูดเรียกว่าใช้เวลา
แล้วก็ต่อ seaplane อย่างที่บอก โอเค โอ้ยมาแล้ว
เอาละ
I like it
เอาละมาแล้วหมดแล้วกินโชว์เอามาแล้วมาแล้วมา เชฟโอ้โหเอาให้เชฟเลยครับผมโอ้
How can you say อร่อยdelicious in Chinese?
好吃。
好吃。
好吃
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 好吃พูดดิ
อ่ะ
กล้องหลักเหลือ1 นาที
ฮะ
แป๊บเดียวเห็นปะ
เต็ม
แล้วเมมเต็มเหรอ เอ้า ขอโทษครับคุณดูผมขออภัยจริงตะกี้เล่นต่อไม่ได้แล้ว
คือเรา
มีอันนี้มาตั้ง30ลูกนะแข่งเนี่ยมาเต็มเลย
ที่เมื่อกี้เราพาไปดูเราสั่งมาละ
ตะกี้ตากล้องโยนข้างหลังมาว่ากล้องหลักเหลือ
1 นาที
1 นาทีโอเคครับผมฝากติดตามด้วยแล้วกันทริปนี้นะครับ หรือว่าใครอยากมาแวะมาได้ลัก
Lux South Ari Atoll
มามัลดีฟนะครับ ซื้อแบบ all inclusive เลย
ถูกต้องแนะนำว่าต้อง all inclusive นะครับ แต่ถ้าอยากดูรายละเอียดมากกว่านี้นะฮะ ไปดูในช่องแดนเนลมิดนะฮะ
เฮ้ยฝากเลยมีโยนด้วย
เลยในเลวิยูนะครับ
ฝากด้วยนะครับผมได้หน่อยเจอ RPD กันบ่อยๆครับผม
แน่นอนแน่นอนซุปเนี่ยนะ
โอเคฝากไปก่อนครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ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 
เจอกันครับไปลุยต่อ
ก็นี้วันสุดท้ายฮะก่อนที่เราจะกลับ คือผมพูดจริงนะ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่าแบบผมประทับใจมากนะ มันไม่ได้แค่แบบอาหารที่แบบ all inclusive ที่ผมรู้สึกว่าผมกินเท่าไหร่ก็ได้ ตลอดระยะเวลาที่ผมมาอยู่ที่นี่นะ แต่ตัวผมเองเนี่ยประทับใจหลาย ๆ อย่างเรื่องบรรยากาศรอบข้างคือมันสงบมันสวยมาก ๆ นะครับ ห้องพักก็ดีนะครับ ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มบริการตลอดเวลานะครับ แล้วนอกจากที่อาหารเครื่องดื่มหรือห้องพักสวยเนี่ย ต้องบอกก็จะมีแบบพวก facility ต่างๆ พวกกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลเอง ทีพูลเอง เปตองมีโอ้โหเยอะแยะมากนะครับ มีพายเรือคายักมีนู่นนี่นั่นนะครับ กิจกรรมดำน้ำมีอีกหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบประทับใจนะ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ผมจะจำไปจนแบบวันตายเลยเป็นครั้งแรกความสวยความคุ้มค่าทุกอย่างคือ perfect ครับ ชอบมาก ๆ นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะมาจริงๆเนี่ย Lux Ari Atoll เนี่ยตอบโจทย์มากๆถ้าใครมีโอกาสมาแวะมาดูนะฮะ เที่ยวแบบ all inclusive แบบเป็นแบบไหน ประทับใจจริง ๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ทริปมัลดีฟของผมก็ยอดครับ ประสบการณ์ที่ดีมาก ๆ และก็จะกลับมาอีกแน่นอนฮะ